ฉันทำงานนั่งทำงานอยู่ปกติเลยที่เหมืองทอง โทรศัพท์โทรมาแล้วก็แบบว่าเว้ยเนี่ยฉันอะจะมาทำธุรกิจทองอะที่เมืองไทยนะ เจฟฟี่เนี่ยหัวใจเต้นระรัวแล้วก็มือสั่นสมองนี่คือแบบตุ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 บเลยได้ยินสิ่งที่เขาจะทำเตรียมตัวเจอลูกชายแล้ว โอ้ยตื่นเต้น โอ้ยตื่นเต้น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 ทำอะไรอะ
มาดามเหมืองทอง
How are you? I'm going back. You happy?
I'm not happy. I'm sad.
Ah, you liar.
You said 1 week, 2 weeks before you know.
You see, I know Bismarck is sad. I can see Bismarck is like tearing. You're not sad. You're acting.
What are we gonna do? What are we gonna do? It's like
What do I do?
we're not gonna eat Thai food for every meal? Breakfast, lunch, dinner, Thai, Thai, Thai.
Oh my God, let's go. You talk too much. คือตอนเนี้ยโคตร late เลย แล้วนัดคุณผู้ชมว่าจะไลฟ์ตอนเที่ยงคืน ก็คือ5โมงเย็นเวลากาน่า ตอนนี้คืออะไร ตอนนี้5โมงครึ่งยังไม่ได้เช็คอิน ดูเด็กลากกระเป๋า ดูเด็กลากกระเป๋า ฮัลโหล
Hello, ma'am.
Let's go ไปเช็คอินก่อน แล้วเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังข้างในเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น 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 จริงๆต้องไลฟ์ แล้วก็ late แล้วคุณผู้ชมก็เที่ยงคืนตีหนึ่งคุณผู้ชมก็หลับไปแล้วแหละ แต่ก็ต้องไลฟ์เพื่ออะไร เพื่อเอาคลิปไปตัดนะคุณผู้ชมก็จะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หรือจะให้เราในนี้ ให้เราในนี้ก็ได้ เข้าไปแล้วนะ ไปเช็คอินก่อน I'm now going. Are you going to this time?
I'm not going, but I'm sad. You know what?
Are you okay? I'm really going. Bye bye. นี่คืออูสแมนเพื่อนสมัยเรียนของเจฟฟี่ที่ตอนนี้ไปอยู่ที่ประเทศกีนีแล้วนางมาทำธุรกิจนางก็เลยมาเยี่ยมเจฟฟี่ Are you okay?
No, we don't know what we're gonna do without you. It's gonna be so hard.
I know as soon as I leave you're gonna go party. Massage, massage. I know. Are you sure?
Yes. What does that mean? How you spell bye?
Bye bye.
Bye bye, GFC. I want to come back, come and see the finish show.
You want Tiffany show?
Yes, I want to finish show. The flight is ready. They are calling you.
So you want me to go? See, you see, he said he's sad, but now he's like, the flight is going, the flight is going.
No, but this flight is actually going.
Then I call you here.
<laughs>
No, not boarding time yet.
โอเค จะบอกว่าตอนเนี้ยอยู่ที่สนามบิน จะเล่าดราม่าวันนี้เลยนี่ตัวสั่นมือสั่นอยู่เลย แกฉันคิดว่าฉันจะไม่ได้กลับบ้านแล้วฉันจะไฟความไม่ถูกต้อง ความอัปมงคล ความเล่ห์เหลี่ยม ความฉ้อฉล ตอนนี้ฉันอยู่ที่ gate เมื่อกี้บอกลาลูคัส บอกลาบิสมาร์กบอกลาทุกคนแบบว่านู่นนั่นนี่นู่นนั่นนี่เรียบร้อย เริ่มต้นคือเรื่องมันมีอยู่ว่า ฉันทำงานนั่งทำงานอยู่ปกติเลยที่เหมืองทองกาน่าแล้วก็ได้รับโทรศัพท์โทรมาแล้วก็แบบว่าเว้ยเนี่ยฉันอะจะมาทำธุรกิจทองอะที่เมืองไทยนะ เอายังไงดี มีคนจัดการไหม จะเอายังไง จะมาไหม เจฟฟี่ก็เลยถามธุรกิจอะไร เจฟฟี่เนี่ยหัวใจเต้นละรัว แล้วก็มือสั่น สมองนี่คือแบบตุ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 บเลยได้ยินสิ่งที่เขาจะทำ ประกาศออกไปทั้งวันทั้งคืนทั้งปีทั้งชาติว่า แก ฉันประกาศไปว่าฉันจะไม่ขายทอง ชีวิตนี้ก็คือจะไม่ขายทองคุยกับเถ้าแก่ว่าจะไม่ขายทอง นางไปเจอกับเพื่อนที่แบบรวยมากเพื่อนสมัยมัธยมเพื่อนอะไรประมาณเนี้ยแล้วคือแบบเป็นเจ้าของร้านขายทองเป็นพันเป็นหมื่นสาขาไม่รู้กี่พัน หลักพันสาขาทั่วประเทศจีน แล้วก็คือยังไงแล้วก็คือจะมาเมืองไทยจะมาดูนู่นนั่นนี่นู่นนี่เจฟฟี่ก็เลยแบบแล้วยังไง ถ้าเรื่องใหญ่ขนาดเนี้ยมันก็ต้องเป็นเราจัดการ ทีนี้พอพูดไปพูดมาพูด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 มาเสร็จปุ๊บนางก็เลยแบบว่าเออโอเค ซื้อตั๋วเลย อีนั่นก็ซื้อตั๋วอีนี่ทำอะไรอีนี่ที่ไม่ทำใจทำอะไรตื่นเต้นยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยกลับไทยเราก็ดีใจเออได้เจอลูกแต่คือทั้งหมดคืออะไรฉันยังไม่ได้ย่อยฉันไม่ได้รู้เลยเกิดอะไรขึ้นเราก็เลยแบบว่าเถ้าแก่เราประกาศไปแล้วนะเจฟฟี่จะไม่กลืนน้ำลายนะจะไม่เป็นหมาเป็นแมวเป็นขี้เป็นอะไรที่แบบว่าเออประกาศอย่างดีประกาศอย่างดีแล้วอยู่ดีๆก็มาทำก็เลยบอกเถ้าแก่ว่าถ้าจะทำจริงๆนะเจฟฟี่จะไม่ใช้เพจจะไม่ใช้อะไรในการโฆษณาเพราะเราประกาศไปแล้วอะในชีวิตเนี้ยไม่คิดจะขายทองเพราะว่าเวลาประกาศว่าเจฟฟี่ไม่ขายทองแปลว่าไม่ขายทองที่มาจากเหมืองทองเรา เพราะมันมีคนติดต่อมาทุกวี่วันไม่หยุดไม่หลับไม่นอนไม่จบไม่สิ้น แล้วการที่เจฟฟี่ขายทองเนี่ยจะขายเฉพาะให้กับคู่ค้าที่รู้จักกันแปลว่าอะไรเขาจะจ่ายเงินก่อน คู่ค้าเราเนี่ยจะหิ้วเงินมาให้หิ้วเงินเป็นถุงๆเลยเหมือนแบบเหมือนในหนังเลยแกแล้วก็มาให้ก่อน แต่คุณผู้ชมที่ทักมาเนี่ยจะมาขอเปิดนู่นเปิดนี่จะต้องมีหลักฐานยืนยันตัวตน ดูหน้าเจฟฟี่ ไม่มีใครคุยด้วย จะมีเงินนะพี่เป็นนักการเมืองมาจากเนี่ยนะพรรคนี้นะโหลูกพี่พี่ใหญ่มากเลยนะ เป็นแบบเจ้าพ่อเลยนะจะขอซื้อเป็นแบบว่า300 ล้านตันเลยนะขอซื้อมีเงินแบบมีเงินเลยนะคือมันไม่ใช่ไงเราก็เลยประกาศไปเราก็เลยบอกไปว่า ไม่ใช่ว่าเราหยิ่งแต่เราโคตรหยิ่งในเมื่อเรามีคู่ค้าที่เป็นเพื่อนกันที่พูดภาษาเดียวกัน อันนี้คือเถ้าแก่ทั้งนั้น ไม่ใช่เจฟฟี่ไม่ใช่ว่าเจฟฟี่เป็นคนมีอำนาจในการตัดสินใจในการขายเข้าใจไหม อันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายกาน่าบ๊ายบาย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อยากได้ลูกสีอะไรนะ
ลูกบอลสี
สีชมพูเหรอ บุ๊กคิดถึงไหม
คิดถึงครับ
บุ๊กคิดถึงใคร
คิดถึงมีครับ
วันนี้บุ๊กลินมารับหมีมีไหมครับ
ไปรับมี มีเพื่อนได้อยู่กับใครครับ
โอเค โอ้แถวแรก โอ้ติดหน้าต่างโอ้ยชีวิตดีเลิศมากโอ้ยได้นั่งตรงนี้เจอกันไทยแลนด์
Oh my God!
ถึงแล้วไทยแลนด์ป่ะคิดถึงลูกลูกชายอยู่ไหน นางจะตื่นเต้นที่เราได้เจอเราไหมเอาของเล่นมาล่อตั้งกระเป๋าหนึ่ง เตรียมตัวเจอลูกชายแล้วโอ้ยตื่นเต้น อยู่ไหนอะนะ กระเป๋าหนักมาก ลูกชายอยู่ไหนตื่นเต้นโอ้ยทำไมมันไกลขนาดนี้ทำไมมันเดินเหมือนเดินมาราธอนทำไมมัน38 กิโล
เอาพุงมาขอนั่งเลย <laughs> สบายเลย มองนะ บุ๊กต้องคอยมองนะ
โอ้ยตื่นเต้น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  ทำอะไรอะ โอ้ยคิดถึงมิมีไหมครับคิดถึงมิมีไหม จริงเหรอจำมือหน่อยโอเคป่ะ อยากกิน อะไรครับเย็นนี้อยากกินข้าวไหนลูก อยากกินข้าวไข่เจียวจริงเหรอ นี่มาแล้วก็กินไข่เจียวเลยเหรอ
มาดามเหมืองทอง